บอกว่าให้เอาไปใส่กู
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องตลาดนัดวัวออนไลน์อีกคือเก่าเหมือนเดิมเด้อครับเด้อพี่น้องครับผมครับสำหรับมื้อนี้ครับตลาดนัดวัวออนไลน์บ้าวรุดกะพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคางัวกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านทองหลางครับผมพี่น้องอ่าสำหรับพิกัดตลาดนี่กะบ้านโคกสีทองหลางนะครับเด้อตำบลโคกสีทองหลางนะครับอ่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับผมตลาดเพิ่นจะเปิดทำการทุกวันอังคารครับผมพี่น้องมื้อนี้กะเสาร์วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมบรรยากาศในตลาดมื้อนี้กะเบ้ารุดมาช่วง สายๆในจังน้อยไทยๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมตลาดจะมีชนกันเนาะครับเนาะงัวอาจจะเหลือบางเนี่ยจังน้อยอ่ะครับผมมีชนกันกับทางของกรุงนาเชือกครับมื้อนี้เป็นไปได้กะจะพาเบิ่งกันยาวๆเด้อครับเด้อพี่น้องเอาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเบิ่งงัวรายละเอียดอ่ะอัปเดตราคาไปนำกันเลยครับแต่ละตัวว่าเป็นจังไดครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวแรกนำกันเลย อ่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เออพ่อเหลียได้มา
ครับ
สองโค้งกับง้อถึงน้อยตัวหนึ่ง
อ่าครับผม
ขายไปแล้วสองโค้งเพิ่นให้กำไรกัน ต่อ พันหนึ่งเพิ่นบ่ขายเพิ่นเดียวพันห้านั่นนั่นเพิ่น
อ่าครับผมทางพุ่นเนาะ
ครับ
เออเดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับเนาะ
เลียเลียเลียตัวนี้
อ่าเหลือตัวนี้ครับผมพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมพามาเบิ้งตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผม
เบิ่งอ่ะ อ่าอ่า
คมหมู่วานนี่เป็นไงครับคมวานนี่
ก็เมื่อวานเนี่ยขายแล้วครับขายหกขายหกหมื่นห้องหกห้า
ขาย ขายหกหมื่นนี่ครับผมหกสิบห้าครับผม
กับมีคนมา ต่อรองอยู่เขาก็ คุยมาพอดีเพิ่นให้กำไรสองพันเจ้า ผู้เพิ่นซื้อไปเพิ่นบ่ขาย
โอ้ครับผมเออเพิ่นเอาไปเลี้ยง
เพิ่นเอาไปเลี้ยง ครับ
ครับผมเนี่ยครับงัวงามก็ยังราคาก็ยังไปได้เด้อพี่น้องเด้อครับผม
เออ เออนี่นี่แปดพันนี่ซื้อบ่มีหมื่น
อ่ะ นี่ครับตัวนี้ราคา แปดพัน บาทพนะพี่น้องเอา
เออแปดพันนี่ซื้อ
นี่เด้อนี่ครับผมสิ
เอองอมีตายหยาซื้อ
อ่า อันนี้ราคาต่ำหมื่นพี่น้องครับผมเออ
เออบ่บ่ฮอดหมื่น
เอออายุจักเดือนครับตัวนี้
อายุก็เจ็ดเดือนกว่าแล้ว
เจ็ดเดือนกว่าพี่น้องเอานี่เด้อครับเบอร์
ครับ แปดพันนี่ซื้อ
อ่าสายผูสายเนื้อสายขุนส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบอ่าบวกบวกพี่น้อง
ดูกลางยังดีเบิด
เอานี่ครับผู้ใดอยากจะได้เด้อครับเด้อนี่ครับอ่าแปดพันบาทครับผม
เออ
ต่อรองได้บ่นี่ต่อรองได้บ่คือมองเอาเลย
มองเอาเลย
มองเอาเลยเนาะ
ก็ว่าห้องหมื่นหนึ่งแต่ว่าที่ขายแปดพันมองขายเลย
เออ อ่านี่ครับเอาบอกราคาขายก่อนราคาห้องพี่น้อง
เออราคาห้องหมื่นหนึ่ง
<laughs> ราคาห้องหมื่นหนึ่งมานะแต่ราคาขาย
เออถ้ามองขายเลยก็แปดพัน
เออมองขายคือแปดพันพี่น้องเอานี่ละ
เออเอาไปได้ไอ้ไปแล้วเตี่ย
เออ
นั่นเออพี่ชายกับมาเสีย
เออ ครับผมอ่าทางพุ่นเพิ่นกะซื้อขายกันอยู่พี่น้องกะกำลังเบิ่งกันเอาตัวนี้แปดพันบาทเหลือ
เออเออเอาครับ ครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อเรียตัวเดียว
เหลือตัวเดียว ครับผมเอาฝากเบอร์นะครับบัดนี้
เบอร์ก็ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
แปดเก้าสามเก้า
แปดเก้าสามเก้าครับผมอ่าพ่อแหล่ครับผมพี่น้อง
ครับครับสวัสดีครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อมา
เอา นี่แหละพี่น้องเอาครับผมกะราคางัวก็ยังเอ่อ
นั่นนั่นบนแม่ลูกอ่ะ
ยังไปได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมช่วงนี้
กำไรกัน นั่นพันหนึ่งนั่นน่ะบนใจเงินกันอยู่หนึ่งหัวพ่อเลี้ยงไปทางนี่นี่
เออ เอา ครับผมทางพี่เพิ่นกะกำลังเบิ่งกันอยู่พี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้กะตลาดบ้านโคกสีทองหลางเนาะครับเนาะมื้อนี้มีตลาดชนเด้อพี่น้องเด้อครับผมกับครั้งหนองกรุงนาเชือกครับ อ่าเดี๋ยวจะพาเบิ้งไปเรื่อยๆถ้ามีโอกาสผมก็จะพาเบิ้งยาวๆแหละครับมื้อนี้จะพาขึ้นไปเบิ้งน้องกรุงน้ำนะครับเนาะครับผมสวัสดีครับขออนุญาตด้วยครับเด้อครับผมอ่าเป็นยังไงครับมื้อนี้ได้มาจักโต
จะได้มาสี่ตัวครับ ขายไปแล้วตัวหนึ่งครับ
ซี ขายไปแล้วตัวหนึงเหลือตัวไหนเนี่ยครับ
บัดนี้เหลือตัวนี้ครับแม่ลูก
อ่าเหลือ เหลือตัวนี้ครับผมอ่านี่สายผูพี่น้องอ่ะอายุไรไปไหนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ประมาณปีกว่าครับ
ปีกว่า
ครับผม
ครับผมปีกว่าสายผูเด้อพี่น้องเด้ออ่ะนี่ครับอ่ะนี่เด้อครับผมเมืองเนื้อหนังเมืองต้นโตตัวนี้ว่าไว้หลายไปไหนล่ะครับ
ผมเปิดไว้หมื่นแปดพันบาทครับผม
อ่ะหมื่นแปดพันบาทพนะพี่น้องเอานี่ให้เบิ่งเด้อครับเด้อส่วนสูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับร้อย
สามสิบกว่า
ร้อยสามสิบห้าน่าจะได้เนาะครับผม
ประมาณนี้ครับ
เออนี่ครับเบิ่งเนื้อหนังครับผมอ่ะหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมสายผูสายเนื้อสายขุนอ่าผู้ใดมองหาแบบนี้อยากจะได้ครับผมอ่ะนี่แหละครับเอา นี่ครับผมเออให้เบิ่งรอบตัวครับผมพี่น้องอ่ะนี่ครับตัวย่างใหญ่ย่างหนาเลยแหละบัดที่นี่คู่แม่ลูก อ่าแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ ครับผมแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องคู่นี่ อ่ะนี่ครับอันนี้ลูกเพิ่นในจักเดือนเหรอครับ
ลูกก็จะประมาณ สี่เดือนห้าเดือนเนาะ
ลูกสี่เดือนห้าเดือนแม่ท้องว่างบ่
ครับผม
แม่ท้องว่างพี่น้องอ่ะลูกสี่เดือนห้าเดือนแม่ท้องว่างว่าซั่น อ่ะนี่เด้อครับเด้อ ครับผมอ่ะให้เบิ่งตัวลูกนี่ครับอ่ะบดบดนี่แหละตัวลูกเพิ่นแดงดีสีเข้มๆเลยแหละพี่น้องอ่ะนี่ครับอ่ะให้เบิ่งมุมไกลๆครับผมพี่น้องนี่ตัวแม่เพิ่นแม่ส้นสูงประมาณเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบห้าบวกเลยครับ
แม่ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกพี่น้องอ่ะตัวนี้ลำโตยาวเด้อพี่น้องเด้อตัวแม่เพิ่นลูกได้มาจากโตแล้วครับ
ลูกก็สิลูกสามเนี่ยครับ
ลูกที่สามเนาะอันนี้ตัวตัวนี้ลูกสามเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่ครับพี่น้องอ่ะเออขยับมาหาแม่ดูลูกบัดที่นี่อ่ะคู่นี้คมนี่เปิดไว้หลายไปไหนครับบัดนี้
ผมเปิดไว้สองหมื่นเก้าพันครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อแม่แม่เพิ่นนี่โค้งขาขาวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครับผมรำ
เบียดเบียดร้อยห้าสิบครับ
อ่ารำโตยาวครับผมส้นสูงกับเบียดเบียดร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบห้าบวกหลายแหละ
แม่นครับ
เนาะอ่ะตีว่าร้อยห้าสิบบวกลบก็ได้พี่น้องอันนี้เอานี่นะครับเด้อเบื้องหน้าตานี่แหละเบื้องลำตัวเพิ่นแม่ตัวลูกเพิ่นนี่แดงดีสีเข้มกกหางใหญ่เครื่องดำเด้อพี่น้อง อ่ะนี่แหละครับอ่ะนี่ราคานี่ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้พร้อมครับผมอ่ะเหลืออยู่แค่นี้เนาะครับผมเอาฝากเบอร์นะครับ
ครับผม ศูนย์เก้าหก
<coughs> ศูนย์เก้าหก
สามห้าเจ็ดเจ็ด
สามห้าเจ็ดเจ็ด
ศูนย์เก้าสี่ครับผม
ศูนย์เก้าสี่ครับผมอ่ะหอยกุ้งเนาะครับเนาะครับผมเอามันหมานด้วยครับเด้อครับผม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งทางนี่เบิ่งขายกันหมดไป <laughs> ครับผมกำลังเก็บงัวขึ้นรถแล้วพี่น้องเอา <laughs> บรรยากาศช่วงสายๆอ่ะตัวนี้ขายกันไหมครับเนี่ย ขายแล้ว สองหมื่นห้านี่สองหมื่นห้าพี่น้องสายผูเด้อพี่น้องเด้ออันนี้อายุไรไปเนี่ยแล้วครับตัวนี้ สองปีครับส่วนสูงกับประมาณวันสี่ร้อยห้าสิบอยู่บ่ อ่ะนี่ครับเอาแดงๆเข้มๆเนี่ยขายเพิ่นไปแล้วครับผมเหลือบ่เหลือตัวใดบ่ เหมือนแล้วได้มาแค่นี้ <laughs> เอานี่ครับ
บ้านก็จะหาย
เออเอาครับผมนี่ได้สองหมื่นห้าพันนะพี่น้องเอานี่แหละครับผมขายกันไปแล้วอ่ะคู่นี้ของผู้ใดครับโทษนะ
นี่แหละครับมังสองพอนี่แหละเพิ่นซื้อกันว่าหั่น
เออซื้อซื้อกันแล้วบ่พอนี่ ซื้อหลายไปไหนครับคู่นี้
ซื้อจากที่หก
สามสิบหก อ่าสามสิบหกพนะพี่น้องคู่นี้แม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเพิ่นซื้อเพิ่นขายกันไปแล้วสามหมื่นหกพันบาทพนะคู่นี้นี่แหละครับเอานี่เด้อเพิ่งขายกันไปเอาทางนี้ก็กำลังขึ้นรถ <laughs> เอาเออครับผมเท่าไรละพอนี่ตัวนี้
อยากได้ ห้าพัน
ห้าพัน
หมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพัน
บักเล่น
เออสายเล่พี่น้อง
ขายเบิ้ง
อ่ะ นี่ครับอันนี้เป็น
โฆษณาหาลังเทียเลยขาย
เออเป็นสายเนื้อเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับผมอ่ะอ่านี่ครับ
เนี่ยสายขุน
อ่ะเร่เร่นะครับเนาะอ่านี่ครับเอานี่โตเต็มเต็มดีๆเนื้อหนังครับผมมองอยากได้ก็คือหมื่นห้าพัน
ครับต่อรองได้อยู่
อ่า หมื่นห้าพันต่อรองได้พี่น้องเอาต่อรองกันเอานี่แหละโตเพิ่น
น้อยไปขาย
เอา นี่ครับ <laughs> ผู้ใดหาสายเนื้อสายขุนเด้อพี่น้องเด้อกะมักแบบนี้ครับผมอ่ะซาโรเร่ครับผมนี่แหละตัวหนึ่งส่วนสูงก็น่าจะประมาณร้อยยี่สิบได้ดอกร้อยยี่สิบห้านะครับเนาะอ่ะตีต่ำๆไว้ครับตัวเนื้อหนังเต็มๆเลยเด้อตัวนี้ก็ได้ครับ หมูทั้งรถนี่ขายกันเหมือนเราบ่พอ
ขายกันแล้วขายกันแล้ว
ขายกันเหมือนแล้วโอ้เท่าไรล่ะครับคู่แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูกหมื่นหก
แม่ลูกหมื่นหก
ครับครับ
อ่าลูกแดงนี่เด้
ลูกแดง ลูกแดง
ลูกแดงหมื่นหก แล้วคู่นี้แหละครับบ่นี่
ตัวตัวนี้บ่พอหมื่น
อ่าตัวนี้บ่
บ่พอหมื่น
บ่พอหมื่น
ชุดมอเนี่ยเก้าพัน
อ่าเดี๋ยวนะครับเด้อเบิ่งนะ อ่าตัวนี้มอมอนี่เก้าพัน
ไอ้นั่นน่ะกับลูกน้อยนั่นน่ะ
อ่ากับลูกเนาะแม่ลูกคู่แม่ลูกเก้าเก้าพัน
เก้าพัน แม่น
นี่แม่ลูกเก้าพัน <laughs> เออก็ว่าคู่นั้นหมื่นเท่าไหร่ก็หมื่น
หมื่นหก
หมื่นหกเอา อันนี้คือขายไปแล้วบ่นี่
ขายแล้วขายแล้ว
ขายแล้วพะนะพี่น้อง
ไปส่งเพิ่น
เออเอาไปส่งเพิ่นพี่น้องเพิ่นขายกันไปแล้วมื้อนี้งัวอาจจะบางวัวตลาดมันชนกันเอาฝากเบอร์ตัวนี้นะครับ
เอาฝากด้วย
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
เก้าสามแปด
เก้าสามแปด
สองห้าศูนย์ห้า
สองห้าศูนย์ห้าครับผมห้อย
ประโดนน้องหว่าครับ
อ่าพอโดนน้องหวานะพี่น้องครับผมอ่ะนี่แหละครับเอาชุดนี้ครับผมกะ <laughs> งัวกำลังขึ้นรถพี่น้องอ่ามื้อนี้ฝนเริ่มลงเม็ดน้ำนะพี่น้องเด้อครับผมหลังงัวอาจจะเปียกจังน้อยครับผม อ่านี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ้งผูอีกสองตัวครับผมกำลังถอยรถมาใส่ เอออันนี้ของผู้ใดนะครับเนาะ ไอ้คู่นี้ของผู้ใดครับ ของไผ่ ขายกันเหมือนเราบ่อ่ะอันนี้ก็ขายกันเหมือนแล้วพ่อนะครับผม เอาเดี๋ยวนะครับเด้อสิถามเบิ้ง อ่ะ อันนี้ของเขาป่ะครับ
บอกครับ
ของของผู้ใดของไอ้
เพราะอันนี้ผมของผมครับผมขายแล้วครับ
ขายเท่าไหร่ครับตัวนี้
ขายเมื่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หมื่นพันหนึ่งร้อย ตัวถัดไปเลยครับ
ตัวถัดไปของเจ้าสนาม
อ๋อของพอฮอบ่ถัดไป เออครับอันนี้หมื่น หมื่นพันหนึ่งร้อย ขายกันไปแล้วป้าตัวย่างดีได้หน่อยเนาะ ครับผม <laughs> บดดีครับครับเอามือนี้งัวบ่หลายก็จริงนะพี่น้องแต่ว่าการซื้อขายนี่แบบไว้ได้เลยครับ <laughs> ครับผมเออนี่เอา เอานี่ครับเอามันหมานครับมันหมาน เออ อ่ะนี่ครับอันนี้ของอ่าพอฮอพี่น้องกะบ่รู้ว่าเราเปิดไว้หลายปานใดเดี๋ยวผมพามาเบิ่งพี่ก่อนนะครับเนาะเอานี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
เดี๋ยวค่อยกับโทรมา
<laughs> เอา
อยู่ในข้างใกล้นี่ละ
เอาขออนุญาตด้วยครับคุณพ่อ ครับผมมื้อนี้สองโตนี่บ่ อ่าโต อ่ะ <laughs> เอาครับผมอันนี้ก็สายผูพี่น้องอ่ะนี่เด้อครับ
เดี๋ยวไปดึงพอไปดึงตัวนี้
อ่ะ เอออ่ะเดี๋ยวพ่อเพิ่นเปียวอีกตัวหนึ่งมาได้อพี่น้องกะให้มาคู่กันก่อนครับผมมื้อนี้กะบรรยากาศเดี๋ยวตรงนี้นะครับตลาดมันอ่า ผมมาสายแน่จังน้อยพี่น้องเพราะว่ามันเกิดฝนตกเนาะครับเนาะกะกำลังลงมิด ครับผมเออง้อง้อหลายอยู่ครับแต่ว่ามาสายแน่จังน้อยครับผมพี่น้องกะเออ ครับผมเออมันชนตลาดชนกันน้ำแหละก็ทางน้องกรุงครับผม ครับผมอ่าตรงเพราะน้องกรุงเขาเศร้าแล้วตอนนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะพาขึ้นไปแล้วพี่น้องกะอ่ะมื้อนี้ก็จะพาไปเบิ้งน้องกรุงน้ำนะครับเด้อผู้ใดกำลังมองหางัวอยู่ราคาเบาๆงัวไทยนะครับผมจะพาไปเบิ้งมื้อนี้อ่ะเดี๋ยวพาเบิ้งอีกคู่นึงครับผมอันนี้เป็นคู่ผูเด้อพี่น้องเด้อครับผมคู่ผูสีนี่ย่างแดงดีย่างเข้มเลยแหละโตย่างงามเลยย่างรอเลยพี่น้องรอรอเลยสองโตยืนอยู่นี่ครับอันนี้เป็นลูกพ่อใดสายใดลูกบ่พอ
ยกเอามาขึ้นนี่ ได้ก็ครับ
เป็นลูกสายใดพ่อใดลูกบ่แต่ละโต
เอาวัน เพิ่นว่าบักสายเลือดเจ็ดเคได้เนี่ยมั้งเนี่ย
อันนี้ เอส เค
แม่น
ครับผมอ่าอันนี้อันนี้แล้วครับตัวนี้ดิ
ก็อันเดียวกันนั่นละ
อ่า เอส เค พะนะสาย เอส เค พะนะพี่น้องอ่ะ เอส เค นี่หันหาแปดหนึ่งก็สิเป็นสายพริกแดงนะพี่น้องเด้อหันหาสองศูนย์ก็สิไอ้มดแดงครับผมกะนี่แหละเอา
สายเนี่ย
เออแต่ว่าก็นี่คือเอ่อเพิ่นเขาเจ้าเก่าเว้ามาเนาะครับเนาะครับผมนี่ครับอ่ะนี่ครับเบิ้งส่วนโตเพิ่นส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบได้อยู่พี่น้องครับผมอันนี้ก็ประมาณร้อยยี่สิบห้าตีต่ำไว้เด้อครับเด้ออ่ะนี่เด้อครับเด้อสองโตยืนยืนอยู่นี่ ยางรอเลยเหรอครับ เอาเบิ้งโตนะครับเบิ้งเรียมโตเบิ้งขอแข่งขา เอา นี่แหละครับ อ่ะแต่ละโตอ่ะที่นี่ฟังราคานะครับคุณพ่อแต่ละโตนี่
ราคาคู่นี่
ครับผม
พันพันแยกตัวขายพอว่าตัวนี้สามพันหา
อ่าตัวนี้หมื่นสามพันห้าครับผมอ่ะนี่ครับ
ครับ นี่สองพันหา
อ่าตัวนี้หมื่นสามพันห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อราคาแยกครับผมอ่ะตัวนี้นะครับหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับเอาราคานี่ยังต่อรองกันได้อีก อ่ะคุยกันได้ต่อรองกันได้อีกเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอานี่แหละมีอยู่นี่สองตัว เดี๋ยวเด้อครับเด้อผมหามุมมุมดีๆครับ <laughs> นี่ครับคู่นี้นะครับเนาะกะถ้าผู้ใดจะยกนะครับอ่าราคานี่ก็ต่อรองได้อีกหลายเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาผู้ใดมองหาจังสี่อยู่ครับอยากจะได้อ่ะนี่แหละ
จังไดโว้ย
เอา เออนี่ครับเอาให้เบิ้งมุมดีๆพี่น้องยืนคู่กัน
โอ้ยบ่ฮู้จักฮอดเบอร์โทรเขาทำแหม่ ตัวนี้ยังบาทอ่ะ
นี่ครับผม
ตัวนี้สามพันหาครับ
เออครับย่างรอเลยหนาๆตันๆทุ่งไทยเพิ่นครับต้นๆนี่นี่
มองขายพ่อดอก ให้
ตัวน้อยเด้อ
เออ
ลุง อันเออตัวนี้มันโยกก็ตัวจะไปก่อน นี่อีกละ
เออ
บ่แต่ว่าอบตให้แล้ว เราให้พอกันกับตัวเอาไปก่อน
เอาก็บรรยากาศกำลังคุยกันพี่น้องกำลังต่อรองกันอยู่นี่
เราให้อ่ะน่ะเบอร์โทรเขาไปน้ำกันแล้ว
อ่า นี่แหละครับ เออเอาผู้ใดอยากจะได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมโตนี่ใหญ่ดีเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ขี่ไล่เด้อครับเด้ออ่ะอ่ะยางงามเลยแหละยางรอเลย
ตัว
ครับอ่ะ
ตัวนี้มันโยกก็ตัวนั้น
นี่นะครับ
เออ
เอานี่ครับ
เออเป็นตัวยังเป็นตัว นั่น
เอาเป็นตะเลี่ยงครับเป็นตะเลี่ยงอ่าเป็นพอพันธุ์คุ้มมูคุ้มฝูงก็ได้ครับนี่อ่ะ เอาฝากเบอร์นะครับคุณพ่อ
เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งสี่สี่
สองหนึ่งสี่สี่
หกสามแปด
หกสามแปดครับผมอ่าพ่อฮอเด้อพี่น้องครับผมเอานี่แหละเพิ่น
ครับ อืม พอมันเลย
ครับเพิ่นมีอยู่นี่สองตัวผูรอรอยางงามเลยพี่น้องอันนี้กำลังมุ้งกันอยู่นี่เอานี่ครับอ่ะเบิ่งราคากันอยู่เอานี่ครับอ่าสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องกะติดตามกันต่อไปในคลิปข้างหน้านะครับเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
มือมือนั่นก็งามเอาไปน้ำมันอ่ะ อืม